ทางได้แอมฉันหรอกแฟนของฉันเนี่ยเขาคือแพนเค้ก คนอย่างเธอ สวยไม่ได้ครึ่งเขาหรอก
จริงเหรอบอสหลัง โอ้โหบอสหลังนี่ไม่เอาการเอางานเลยสาวๆเขาบอกรัก
ในคืนที่ฟ้ามืดมนยัง
แต่ก็ไม่เอาเขา โอ้บ้า
ทางได้แอมฉันหรอก
มีคนอยู่ตรงนี้
แฟนของฉันเนี่ยเขาคือ
ฉันพร้อมจะดูแลเธอถ้าเขาไม่ดีถ้าเขาทิ้งเธอไม่ต้องกลัวความจริงถ้าเขาไม่รัก
แพนเค้ก คนอย่างเธอ สวยไม่ได้ครึ่งเขาหรอก ออกไปซะ ปล่อยสิ ออกไปจากฉันเดี๋ยวนี้ปล่อยสิ
เธอจริง you still have me
เธอมันก็แค่เด็กเย็บผ้า
ยังมีฉันที่อยู่ตรงนี้ อยากให้เธอลองเปิดใจเหมือนเธอเดินไปเปิดไฟถ้าให้ฉันเดินหลบไปฉันคงไม่ยอมหรอกถ้าให้ฉันเดินไปเปิดไหมรับรองจะแรปยังไว้หรือจะให้ป๊อปออนไหนฉันขอแค่เธอบอกจะทำให้เธอได้มั่นใจมั่นใจไม่ต้องไประแวงว่านั่นใครนั่นใครคุณและคุณเท่านั้นออน
ร้องเพลงอะไรอ่ะมัน เพลงอะไรอ่ะนั่นใครนั่นใครคืออะไรอ่ะ ระแวงใคร มึงไม่ระแวงใครมึงก็อย่าร้องดิ ร้องเข้าไปร้องเข้าไปว่าระแวงใครระแวงใครนั่นไปนั่นไปจะไปไหนไปบุรีรัมย์นั่นไง โหไปหาสาวบุรีรัมย์ใช่แล้วโอ้ใช่แล้วใช่เรื่องแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเลยคราวนี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ โปรโมทตัวเองไปก็เท่านั้นแหละถ้าจะไปเที่ยวหาเขาอะ ถ้าเขาไม่มีใจไปเข้าไหนเขาก็ไม่ รักเรา ใจเราก็ ฟูไม่ได้เต็มที่ ชิบหายกันหมด ยันยกล้อ เขาไม่รักเขาไม่สนเขาไม่แคร์ ก็เหลือแต่ตอตะโก เนี่ยดำเมี่ยเหมือนเหมือนดอฐานฐานไฟนะที่โดนเผาไฟแล้วก็ร้อนละอุเพราะว่าแรงราคะโทสะโมหะไง ว้าวว้าวว้าวโทสะอย่างนี้ก็พอ เฮ้ยมึงไปตายที่ไหนก็ไปเขาไล่เราไปเลยถ้าเกิดเราไป ไปไปไปผิดนอกใจเขาหรือไม่ก็ไปแย่งเมียชาวบ้านแล้ว ชาวบ้านก็มารุมกระทืบเราเราก็เหมือนกับ ฐานไฟตอตะโกที่โดนกระทืบอยู่ตอนนั้นเป็นไฟที่ ร้อนระอุแล้วก็อยู่ในใจเราแบบเป็นเครียดเครียดด้วยแล้วว่าเอ้ยเราทุกข์อยู่นี่ว่าเราจะแก้แค้นยังไงโดนลูกคนรุมกระทืบหลายคนแล้ว ก็สู้ไม่ได้ก็ตายอยู่ดี ในสุดก็เป็นผีพยาบาทครับ <laughs> นั่นใครนั่นใครเอานั่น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  มึงจะร้องเพลงทำไมวะไอ้มด <laughs> เพลงนั่นใครนั่นใคร เพลงอะไรเพลงชื่อเพลงโอเว่นโอเว่น <laughs> เพลงอะไรวะ อ๋อไอโอเว่นโอเว่นเพื่อนผมนี่เองไอโอเว่น โอเว่นปุญญวีเอง <laughs> เองในคืนที่ อ๋อในคืนที่กูไปเอาเอากับเคยมึงไง